ครับผมเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องจักรตอกนะที่ว่าเป็นเกรดรวมเนาะอันนี้เราจะขายตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะให้กับพี่ๆที่เราขายส่งให้อย่างเงี้ยอ่าอยู่ที่งบประมาณของพี่ๆด้วยบางคนถ้าเอาแบบอ่าเกรดดีๆหน่อยอย่างเงี้ยนะเป็นไม้เนื้อดีๆเผาจะมีงานอบแล้วก็มีงานลงแว็กอย่างเงี้ยอันนั้นจะขายอยู่ที่ตัวละสามร้อยมันค่อนข้างจะทำยากถามว่าร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่ว่าไม่ดีนะอยู่มันก็ดีอยู่แต่มันจะมีค่าจัดส่ง อีกห้าสิบบาทพร้อมจัดเก็บปลายทางรวมทั้งหมดก็สองร้อยบาทไปแหละทั้งหมดแล้วเนาะอันนี้ก็ส่งให้กับพี่ๆเขาอันนี้กล่องนี้ครับกล่องนี้ก็ส่งไปให้กับตัวตัวแทนจำหน่ายเนาะกล่องนี้ก็ใส่ได้ประมาณสักสี่สิบอัน พี่ๆคนไหนที่ที่ว่าจะเอาไปขายเนาะ กบทุกอันนี้ผมก็จะต้องทดลองใช้ทุกอันก่อนนะ อันนี้อันนี้เป็นไผ่ดิบๆเนาะเป็นจากได้เฉพาะไม้อ่อนนะครับ อ่าจากได้ไม้อ่อนแต่ อันนี้ผมจะทำให้พี่ๆเขาเขาดู ในการที่ว่าทำกบจักตอก อันนี้จะเป็นเน้นในการจักตอกที่ว่าเราใช้เป็นในงานของงานงานมัด งานมัดไอ้นี่นะงานมัดผักมัดนู่นมัดนี่อย่างเงี้ยครับ อ่ามันมี กบไอ้ที่ว่าราคาประหยัดอะผมก็ทำอยู่แค่สองสองตัว อ่า เดี๋ยวผมจะมาทำตัวนี้ให้พี่ๆเขาดูก่อนนะ อันนี้เป็นกบที่ที่ว่าเราทำจากมือนะ ก็เสียบไปธรรมดา อันนี้เราเอาจะเอาไว้ใช้มัดผักครับผม อ่า อยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะต้องการความหนาความบางอย่างเงี้ยนะ งานมันออกมาแบบง่ายๆ เสร็จหมดละ ที่เหลือก็จะเป็น เส้นเส้นเส้นตอกเนี่ยมันขนาดมันก็จะเท่ากัน แต่ว่าถ้าพี่ๆเขาจะเอาไปทำงานจักสานไม่ได้นะ อันนี้งานจักสานนี่ถามว่าทำได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันมันไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ถ้าเป็นงานละเอียดปุ๊บผมจะใช้เป็นเครื่องตัวนี้ อย่างอย่างกับเจ้าตัวตัวนี้อันนี้ก็เป็นเครื่องจักตอกอีกอันหนึ่งเนาะ อ่าที่พี่คือมันมาดูฝั่งฝั่งนี้ก็ได้อันนี้คือเครื่องมันจะละเอียด ในกรณีที่ว่าเราจะใช้ทำผิวทำในเรื่องของงานจักสาน ถ้างานจักสานจริงๆให้ใช้ตัวนี้นะอันนั้นเป็นตัวเฉพาะจักตอกที่ว่าเราใช้มัดมือนะครับเนี่ย เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นงานอีกอีกอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นเป็นผิวไผ่นะครับเนี่ยอ่อนนิ่มเลย อันนี้งานเส้นตอกมันจะออกมาบาง เกรด งานมันออกมาคนละเกรดนะคนละอย่างนะครับ เนี่ยครับผมเนี่ยเห็นไหมอืม อันนี้คือเครื่องจักรตอกงานออกมาเนียนแล้วครับ อันนี้ก็ไปอีกแบบหนึ่งถามว่าเครื่องนั้นทำทำได้อย่างนี้ไหมก็ทำไม่ได้นะ อันนั้นจะเป็นงานอีกงานอีกแบบหนึ่งที่พี่บางคนเขา อาจจะอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเครื่องจักรตอกตอนนั้น พี่ๆเขาจะเอามาทำพวกเครื่องงานจักสานมันไม่ใช่เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกงานนี้เหมาะกับงานสารงานฝีมือ ส่วนกบตัวนี้ อ่าจะเหมาะกับงานตอกใช้สำหรับมัดผักมัดนั่นมัดนี่ ทุกตัวอ่าผมก็จะใช้งานได้ดีหมดครับเนี่ย ถามว่าไวไหมมันก็ไวจากตอกขายเป็นกิโล เนี่ยนะ ถ้าพี่ๆคนไหนที่ว่าอ่าต้องการเส้นตอกที่ว่ามันเอาบางอีกหน่อยเราให้พี่เขาปรับตัวนี้ขึ้น มันจะมีปรับปรับตัวข้างหลังเลยนะเนี่ยจะทุกทุกตัวมันจะมีปรับหมดเลยถ้าเราหมุนหมุนเข้านะมันก็จะบางคลายออกมันก็จะหนาอย่างเงี้ยนะครับผมเดี๋ยวจะทำให้พี่เขาดูนะว่า อ่าทำ เสื้อดำนี่ นะครับหมุนเข้าหมุนออกนั่นเองครับถ้าถ้าถ้าเราหมุนเข้า ตอกเขาก็จะบางนะถ้าเราหมุนออกตอกก็จะหนา เราให้พี่เขาดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ถ้าเราจะเอาแบบบางๆนะ เส้นตอกมันก็จะบางกว่านี้อีกถ้าเราปรับขึ้นหมุนขึ้นไปอีกมันก็จะบางกว่านี้อีก มันอยู่ที่ว่าพี่ๆเขาจะเอาความหนาความบางเท่าไหร่ก็ก็แล้วแต่ความถนัดของเรา เราต้องการบาง ก็ปรับอย่างนี้แหละ แต่ว่าในการทำตอกมัดผักบางอย่างนี้ไม่ดีนะ โอ้มัดผักนี้มันมันมันเส้นมันมันอ่อนมันมันจะไม่ดี ถ้าเราทำตอกก็ควรหนาประมาณหนึ่งหนึ่งมิลลิเมตรอะหนึ่งมิลเนี่ยทำตอกไม้อ่อนกำลังดี ในการที่ว่าพี่ๆเขาจะเอาไปใช้ในงานมัดผักนะครับ อาทิตย์นี้ก็ได้นะเนี่ยใครอยากได้ก็เอาเลยร้อยสิบบาท แต่ว่าถ้ามีงานอยู่อยู่อยู่สองเกรดเนาะ คือทำเกรดเกรดสามร้อยถามว่าสามร้อยกับร้อยห้าสิบต่างกันไหมมันก็ต่างกันงานคนละอันอยู่แล้วแหละอยู่ที่งบประมาณของแต่ละท่านด้วยเนาะโอเคนะครับกับกบ อ่าเครื่องจักรตอกประหยัดราคาประหยัดนะครับสวัสดีครับ